สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดปานประสิทธิ์ ตำบลคลองด่าน อำเภอบางบ่อ จังหวัดสมุทรปราการค่ะ เดี๋ยวพาทุกท่านไปไหว้พระขอพรกันนะคะ เดี๋ยวไปเลยค่ะ
สำหรับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาท่านมาสักการะบูชากราบไหว้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วนะครับ พร้อมทั้งมาสักการะบูชาขอพรกับหลวงปู่ปานกันนะครับ สำหรับสาธุชนคนใจบุญที่ท่านชมอยู่ในขณะนี้ถ้าท่านมีโอกาสนะครับ ก็เดินทางมาไหว้พระทำบุญกับที่ วัดปานประสิทธิ์แห่งนี้ได้เลยนะครับ หรือวัดปีกานะครับ อำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการนี้นะครับ ช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาทุกท่านมาอยู่ที่บริเวณ วิหารแห่งนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไป นมัสการกราบไหว้เพื่อเป็นการขอพรกับองค์หลวงพ่อพุทธโสธรนะครับ แล้วก็พร้อมทั้ง อาจารย์หญิงก็จะพาทุกท่านมาสักการะบูชาหลวงปู่ปานกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นการขอพรนะครับ ตอนนี้อาจารย์หญิงก็พาทุกท่านมาอยู่ที่บริเวณ อ่างน้ำมนต์แล้วนะครับศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะครับสำหรับตรงนี้ สำหรับท่านที่มีโอกาสเดินทางมาที่วัดปานประสิทธิ์แล้วนะครับ ท่านก็เอาน้ำมนต์นี้ปะพรม รูปหน้ารูปตาได้เลยนะครับ เอาละครับช่วงนี้อาจารย์หญิงจะพาทุกท่านไปบริเวณด้านอื่นต่อไปก็พาทุกท่านมาอยู่ที่บริเวณมูลดินของหลวงพ่อปานนะครับ ซึ่งเมื่ออดีตหลวงพ่อปานนะครับ ก็เดินทางมาปรากฏอยู่บริเวณแห่งนี้ เป็นสถานที่ปรากฏปฏิบัติสมณธรรมนะครับ ของหลวงพ่อปานในขณะที่หลวงพ่อปานได้ธุดงค์ผ่านมาในสถานที่แห่งนี้นะครับ เมื่อในอดีต และก็ปัจจุบันนี้ทางวัดนะครับ ก็ดูแลบำรุงรักษา ยังคงไว้นะครับสำหรับท่านที่มีโอกาสก็มาชมกันได้เลยนะครับ กับสถานที่แห่งนี้นะครับ เรานำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ให้กับสาธุชนคนใจบุญได้พบเจอกันนะครับ สำหรับมูลดินนี้ก็อยู่บริเวณด้านหน้าวิหารของหลวงพ่อปานนะครับ นี่ก็คือวิหารนะครับ ส่วนในวิหารก็มีหลวงพ่อพุทธโสธรประดิษฐานอยู่ด้วยนะครับ วันนี้อาจารย์หญิงก็พาทุกท่านมาสักการะบูชากราบไหว้นะครับ เพื่อขอพรนะครับ ขอความสุขขอความเจริญกันนะครับ หญิงก็พาทุกท่านเยี่ยมชมบริเวณสถานที่นะครับ ตอนนี้เราก็พาท่านมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าของหลวงปู่ปานแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะพาท่านไปสักการะบูชาหลวงปู่ปานองค์ใหญ่นะครับ สำหรับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาทุกท่านมานมัสการกราบไหว้เพื่อเป็นการขอพรกับหลวงพ่อทองดำแล้วนะครับ สำหรับท่านที่มีโอกาสนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ เดินทางมาทำบุญที่วัดนี้แล้วนะครับ ก็ขอเชิญนะครับ มาทำบุญซื้อกระเบื้องนะครับ ปูพื้นนะครับ อาคารของหลวงพ่อปานองค์ใหญ่นะครับ เรานำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ให้กับสาธุชนคนใจบุญนะครับ ถ้าท่านมีโอกาสก็ เดินทางมาร่วมบุญกับทางวัดได้ทุกวันนะครับ หรือท่านเดินทางมาแล้วท่านจะทำบุญใช้หนี้ธรณีสงฆ์นะครับ จะเป็นอานิสงส์ยิ่งใหญ่เลยนะครับ ช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาท่านมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าเสือของหลวงพ่อปานแล้วนะครับ สำหรับเสือนี้มีประวัติมีความเป็นมาอย่างมากมายนะครับ เมตตามหานิยมนะครับ ปลอดภัยแคล้วคลาดคงกระพันนะครับ ตามประวัติการที่มีมาอย่างนั้นเราก็ว่าไปอย่างนั้นนะครับ เดี๋ยวอาจารย์หญิงจะพาทุกท่านขึ้นไปเยี่ยมชมบริเวณด้านบนของหลวงพ่อปานกันเลยนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เอาช่วงนี้อาจารย์หญิงพาไปแล้วนะครับ อาจารย์หญิงก็พาทุกท่านมาอยู่ที่บริเวณระฆังใหญ่แล้วนะครับ ก็มีพี่น้องสาธุชนคนใจบุญมาปิดทองกันอย่างมากมายนะครับ ส่วนบนหูระฆังนี้ก็มีเสือทั้งสี่ตนนะครับ หรือสี่ตัวนะครับ บนยอดนะครับ นี่คือสัญลักษณ์ของหลวงพ่อปานนะครับ ก็จะต้องมีเสือนะครับ เป็นสัญลักษณ์นะครับ นี่ก็คือระฆังยักษ์นะครับ ใหญ่มากเลยนะครับ ลูกนี้นะครับ ซึ่งตั้งอยู่บริเวณทางขึ้น ที่จะขึ้นไปชั้นบนที่จะไปสักการะบูชาหลวงพ่อปานนะครับ ตอนนี้อาจารย์หญิงก็พาทุกท่านเยี่ยมชมบริเวณเสือมหาอำนาจของหลวงพ่อปานอยู่นะครับ ระฆังลูกนี้ใหญ่มากนะครับ รู้สึกว่าจะสร้างขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบ นี้นะครับ นี่อาจารย์หญิงก็พาทุกท่านมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าหลวงพ่อปานแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านเยี่ยมชมบริเวณสถานที่นะครับ เพราะว่าช่วงนี้กำลังมีการก่อสร้างอยู่ยังไม่แล้วเสร็จนะครับ เพื่อเป็นการนำเสนอและเผยแผ่ให้กับสาธุชนคนใจบุญนะครับ ที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้ ถ้าท่านมีจิตศรัทธานะครับ ก็ขอเชิญนะครับ เดินทางมาทำบุญกับทางวัดได้ทุกวันเลยนะครับ เพื่อเป็นการ บูรณาการนะครับ ปฏิสังขรณ์ สรรสร้างนะครับ วัดวารามต่างๆให้มีความเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้น เหมือนดังกับวัดปานประสิทธิ์แห่งนี้ ก็กำลังมีการก่อสร้างอยู่นะครับ ก็ขอเชิญนะครับ สำหรับสาธุชนคนใจบุญก็มาบริจาคทำบุญได้ทุกวันนะครับ สำหรับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาทุกท่านไปนมัสการสำหรับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาทุกท่านมาสักการะบูชากราบไหว้ เพื่อเป็นการขอพรกับหลวงปู่ปานแล้วนะครับ หรือว่าหลวงพ่อปานนะครับ เพราะว่าลำพังส่วนตัวผมเองนี้ผมจะเรียกว่าหลวงปู่ปานนะครับ แต่ส่วนใหญ่จะเรียกว่าหลวงพ่อปานนะครับ สำหรับหลวงปู่ปานนี้มีความศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ จากประสบการณ์ที่เราได้เคยเจอเจอและเคยเห็นมานะครับ สำหรับท่านที่มีโอกาสก็ขอเชิญนะครับ มาสักการะบูชาแล้วก็มาเช่ารูปเหมือนของหลวงปู่ไปสักการะบูชาที่บ้านกันนะครับ แล้วท่านจะประสบความสำเร็จหลายๆอย่างในชีวิตกันนะครับ ที่หน้าบันนี้ก็มีพญานาคสี่ตนนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ สำหรับช่วงนี้อาจารย์หญิงจะพาทุกท่านเยี่ยมชมบริเวณด้านอื่นต่อไปสักครู่หนึ่งนะครับ เหลือเวลาไม่นานแล้ว เดี๋ยวก็คงจะหมดเวลานะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยพบกันใหม่นะครับ ช่วงนี้เราก็พาทุกท่านมาเยี่ยมชมบริเวณตรงด้านนี้นะครับ เป็นภาพสวยๆเลยนะครับ นี้อาจารย์หญิงก็พาทุกท่านมาอยู่ที่บริเวณคลองยักษ์แล้วนะครับ สำหรับท่านที่มีโอกาสเดินทางมาก็มาตีคลองยักษ์กันด้วยนะครับ ตรงนี้อาจารย์หญิงก็พาทุกท่านมาอยู่อีกมุมหนึ่งของวัดปานประสิทธิ์แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านมาเยี่ยมชมหลวงพ่อปานนะครับ หรือว่าหลวงปู่ปานนะครับ บริเวณแห่งนี้นะครับ สำหรับช่วงนี้ก็เหลือเวลาอีกไม่นานแล้วนะครับเดี๋ยวอาจารย์หญิงก็จะอำลาพาจากกันก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยพบกันใหม่นะครับ สำหรับท่านที่ชมอยู่ในขณะนี้ก็ขอให้ท่าน ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนและกดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ นี่ก็คือสถานที่บริเวณลานจอดรถของวัดปานประสิทธิ์นะครับ สำหรับช่วงนี้ผมอาจารย์นัทและก็อาจารย์หญิงก็เดี๋ยวสักครู่ก็จะอำลาพาจากกันแล้วนะครับ วันนี้อาจารย์หญิงก็พาทุกท่านมาเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ วัดปานประสิทธิ์หรือวัดปีการครับ ที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับที่เป็นหลังคายาวๆนี้ก็คือ
ตลาดน้ำ
หลังคาตลาดน้ำนะครับ เดี๋ยวจะปล่อยให้อาจารย์หญิงอยู่ที่ตลาดน้ำนี่นะครับไม่ต้องกลับนะครับ
อยู่วัดปานประสิทธิ์
เอ่อบวชชีกันไปเลยเนาะ
<laughs>
เอ่อเพื่อจะได้ชวนเชิญพี่น้องสาธุชนคนใจบุญมาบวชนะครับมาบวชชีด้วยกัน
มาบวชชีพราหมณ์ด้วยกัน
อ่าเดี๋ยวถึงเวลาแล้วเดี๋ยวทางวัดจะมีการจัดบวชชีพราหมณ์ในโอกาสข้างหน้านะครับ เดี๋ยวอาจารย์หญิงก็จะอำลาพาจากกันนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าเรามาพบกันใหม่ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะอำลาพาจากกันแล้วตอนนี้พาทุกท่านเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ตรงนี้ก่อนนะครับ
ธรรมชาติสวยงามค่ะ
ที่เราอยู่ขณะนี้นะครับก็เป็นสะพานหน้าวัดนะครับ นี่ก็คือบ้านเรือนของพี่น้องประชาชนนะครับที่อยู่บริเวณรอบๆวัดนะครับ
สวยงามที่สุดเลยค่ะ
เอาเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเราก็จะอำลาพาจากกันแล้วนะครับ
หมดเวลาลงแล้วนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะก็จะลาจากไปช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้พวกเราด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจค่ะขอทุกท่านโชคดีมีความสุขสวัสดีค่ะ